สวัสดีด้วยนะครับ ก็วันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟ Warz2u นะครับ ถูกเปล่าวะ ดูกับ ถูก ก็เป็นเซิร์ฟ WarZ PVP เปิดใหม่นะครับ ก็ เป็นแบบเกิดมายิงกันเลยและ ตอนนี้เซิร์ฟกำลังทำกิจกรรม แชร์กลุ่มลงหน้าวอลเอานะครับ แจก 1,000 CC ของก็ราคาแบบประมาณนี้ครับ อย่าง1 ดอลถ้าเป็นของปกตินะ ซิกอะไรพวกนี้1 ดอล เนี่ยครับแจก ตรงนี้ตัน999เลยทีเดียวนะ แล้วก็ PC ตอนนี้ผมก็ใช้แล้ว ผมก็ทำอย่างทำแล้วก็ 1,000 CC นะครับ เนี่ยครับของ IMI ให้ของ พวกนี้เข้าไปอ่ะ MGC นะครับ IMI 7 NVIDIA ครับซ่อมเนี่ย ราคาอยู่ตามนี้ข้างในก็แบบเป็นข้างในพวกนัดเดียวจอดเนี่ย ยังไงราคาปกติก็อยู่ประมาณ150ครับ นี่ครับของ เหมือนเซิร์ฟแท้ครับ ระบบจริงอะไรเหมือนกันหมดนะ ก็คือ เล่นสนุกไม่เครียดไม่อะไร นะ ของอยู่ประมาณนี้ อันนี้ magazine นะครับ ก็ เป็นแม็กสำคัญเนี่ยประมาณ2 cc ขึ้นไป แพงสุดคือเดี๋ยว แพงสุดคือ10 cc ลูกแฝด กัน มีดนะครับ1 ดอล10 ดอลกับระเบิด 1 เม็ด ตัวตก1 ดอล นี่ครับ1 ดอลแทบหมดเลย นี่มีก็บูม15 ดอล ของเล่นของแพง ซื้อ lightsaber ครับราคาอยู่60 up แพงสุดคือ60นะครับ นี่ครับก็ไม่ต้องอะไรมาก1 ดอลหมดเลย มีแค่ M เซต สุดเซตเนี่ย20 up ถึง แพงถูกสุดคือ5 ดอลได้5 cc แพงสุดคือ100ครับ เซตทอง เซตก็เหมือนปกติครับถึกเท่ากันเหมือนเซิร์ฟแท้ อาหารจะไม่มีนะครับ ยานี่เราสบายมากครับ แอนตี้นี่5 ดอลเอง ตอนเริ่มเกมมาแจกประมาณ30 cc ครับเป็นเงินตั้งต้นตัว ก็ซื้อยาซื้ออะไรเล่นได้เลย ตู้เซฟครับ ตู้เซฟ 1,000 cc ประมาณเท่า50 ทูเหมือนกัน พวกของแต่งปืนนะครับ $1 หมดเลย นี่ 5 PC เป็นของเชแท็ก map นะครับ ก็จะมีเป็น เคียววิว เคียววิวก็คือ map เคียววิวตัดนะครับ เคียววิว no assault rifle ก็คือสไนล้วนๆโคโลราโดคือเรียกว่าโคโลโคโลนี่ก็เหมือนเซิร์ฟปกติครับ ก็คือ map ปกติ ไม่ตัดไม่อะไรทั้งนั้น ซอมบี้มี ฟอตตี้ มีฟอตตี้1 2เหมือนกัน map ฟอตตี้ครับ ก็เป็นแบบ ตัดมาเหมือนกัน ก็คือ มีสี่เซิร์ฟ อันนี้เซิร์ฟภายใน ฟอตตี้ยิงกัน ล็อกกี้ก่อนล็อกกี้นี่ก็เป็นเซิร์ฟเป็นแบบล็อกกี้มาเลย นะตัดมาแล้วล็อกกี้โน assault rifle ล็อกกี้ sniper สองอัน แล้ว safe zone ครับ safe zone safe zone โคโลราโดกับ safe zone นะ ตอนนี้ผมยังไม่อยากเลยพอคือโคโลอะไรเงี้ยเข้าไป นะ ก็แบบ ถึงแบบปกติครับเป็นแบบตัด ลืมบอกอีกอย่างครับ skill เริ่มมาไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องฟาร์มให้เหนื่อยครับเต็มครับ เต็มมาให้เราเลย นะ มีเราฟาร์มเต็ม skill เต็มแบบไม่ต้องเล่นอ่ะ นะสร้างตัวให้ดู นะ ช่างคืออะไรครับ อันนี้ผมมันมีตัวเคนะ เดี๋ยวมาลบ นี่ครับ skill เต็ม แล้วก็ มีระบบ เริ่มมาเข้ามาเนี่ยเราไม่ต้องสบายใจได้ครับพรีเมียมให้ครับ มีพรีเมียมให้ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ มี ปัญหาจุกจิกอะไรนิดนึง เซิร์ฟมา ปรับปรุงแก้บางจุดอยู่นะครับ ก็ ขอแค่มาเข้ามาไม่มาเรียนครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็เล่น ไปเครียดได้สนุกครับ ของหาซื้อนะครับ คือซื้อลง นะ ก็ แค่นี้จบคลิปแล้ว โปรโมทเซิร์ฟก็เดี๋ยวเว็บไซต์กับ Facebook Group นะครับ เดี๋ยวมาแปะไว้ใต้ description นะครับ ก็ ยังไงดี คือสมัครอะไรพวกนี้คือสมัครหน้าเว็บอะครับ ก็ไม่เหมือนครับ เซิร์ฟนี้ก็ระบบกำลังสร้างอยู่ครับ ก็ มีอะไรอัปเดตใหม่ๆเจ๋งๆมาอีกเยอะครับ โยโยอันนี้มา test ให้ดู map กันนะครับ ก็อันนี้ safe zone safe zone ก็เป็นแบบนี้ มันมีบักหามีสองตัวยืนอยู่ หัวผู้อีสานมันฮาเลยเนี่ย เก็บของแบบไอ้เหี้ยของกู donate กูหน่อยก็ดี
อ๋อ
ฮะ
ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเลยวะ
ทำไมวะ
เหี้ยโรคประจำตัวไม่ปวดหัวก็เป็นไข้วะแต่โรคประจำใจไม่คงยังคิดถึงวะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไร
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เออยอม
ยอมไหม
เหี้ยอ๋อม
ฮะ
วันนี้เว้ย
เออ
ไป ขับรถใช่ไปเซเว่น
เออ
เที่ยกูไปก็ไปปะไอแบบไปปาดแบบ ไงวะคนสมัยนี้แม่งโคตรใจดี
อ่าเข้าใจ
ปาดหน้าเขาใช่ปะ
อ่า
แบบต้องหยุดอะแบบปุ๊บเลยอะ
หยุดทำไมวะ
แล้วรู้ว่า พูดกับกูว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่า
บอกว่าระวังตัวให้ดีนะมึงไอ้เหี้ยมึงโคตรดีอะบอกอย่างเงี้ย
ระวังตัวนี่คืออะไรวะเพื่อน
ระวัง ตัวไง
อ๋อให้ออกมาระวังตัวใช่ไหม
ระวังเออ
อ๋อ
บอกระวังตัวให้ดีนะมึงบอกอย่างเงี้ย เขาชี้หน้ากูเว้ยแล้วก็
จริง อืม
กูว่าเออที่คนเราแม่งใจดี
เขานี่ก็ใจดีนะ
ฮะ
เขาถีบหน้ามึงเนี่ย เขาบอกให้ระวังตีนเขาเนี่ย
ระวังตีนเนี่ย
เออ
มาเข้ามาเลยกูรอ
เฮ้ยพาเขาทัวร์ map พาอันนึงทัวร์ map ก่อน ถ่ายอยู่เนี่ย
จะหลับแล้วนะ
โอ้ย พอตตี้เราเดินเล่นแล้วอ่ะ เมืองอื่นบ้างอะ เอาอะไรเคียววิววะ หรือล็อกกี้ เอาเมืองไหนเพื่อน ปอ
ฮะ
บองดอย
ว่า
เอาเคียววิวหรือเอาล็อกกี้ดิพอตตี้เอาทัวร์แล้วเมื่อกี้
ไปเคลียร์วิวไง
เคียววิวฮะ
เออไอ้เหี้ยออม
ว่า
เมื่อวันก่อนไอ้สัตว์
อ่า
ไปตรวจเลือดมาไอ้เหี้ยหมอพูดปุ๊บกูนี่ยืนขึ้นไม่ได้เลย
ทำไมวะ
หมอว่าเชิญนั่งก่อนครับ
ไอ้สัตว์ <laughs> มึงเกรงใจเลย กูคิดมุกไม่ออกเลยหมดเลย
ไอ้เหี้ย
กูนึกได้นะมึงพูดปุ๊บกูลืมเลย เดี๋ยว อ๋อเหี้ยเอ้าทำไมวะกี้แม่งมืดวะ เฮ้ย
เอ้ามึงอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่หน้ามึง
เอ้าล็อกกี้มันมืดนะเว้ยกลางคืนมันก็มืด
เอามืดเหรอ
มันมืดหมดอะ
อ๋อ แล้วไอ้ล็อกกี้มีตึกด้วยวะ
อะไรนะ
ล็อกกี้มีตึกด้วยเหรอวะ
กี้ไม่มีนี่มันเดวิล
เอาเคียวิวนี่วะเอาเคียวิวมีตึกด้วยเหรอวะ
มีดิมันเป็นแบบ ใหม่
อ๋อ map ใหม่ใช่ไหม map ใหม่ไอ้เพื่อน มึงเอาเฮียอะไรมาวะ
ซิกเนี่ย
ซิกเหรอ มั่นใจนะ
ไม่สบาย
อืม ไม่ค่อยสบายเหรอเป็นไรวะ
ไอสัตว์เป็นที่อะไร ไม่ได้เป็นไร
อืม
เออออม
ว่า
ไอ้เหี้ยพูดแล้วก็นึกถึงวาเลนไทน์ไอสัตว์
ฮะ
วาเลนไทน์เว้ยผู้หญิงแม่ง
อ่า
ที่คณะกูอะแม่งถือดอกไม้มาแบบมาหากูเลยอะไอ้ที่ทุกคนอะ
อ่า ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเขามาขายกูไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ของกูอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยออม ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปโดมึงไปโดอ่ะ เหี้ย แต่ดีเอ็กกูอยู่ไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้มึงเก็บดีเอ็กกูเปล่าวะ
ไม่
เฮ้ยอ๋อลงแอนตี้มาดีกว่ากูนึกออกละ โด โอเคย้ายเซิร์ฟนะ มึงไม่มุกอีกแล้วเหรอ
อะไรนะ
ฮะไม่เล่นมุกแล้วเหรอเพื่อน
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยโดนกระทืบ
อืมโดนกระทืบ
หมดยังคิดวิวหมดยัง
เจวิวเหรอ
มันมืดอ่ะตอนเนี้ย
อืมมันมืดนะ
ออกไปยิง
เออ
ปาร์ตี้
เดี๋ยวเก็บของไว้ให้แล้ว
เออ
เก็บเข้า safe กูนะ
ได้เลยไอสัตว์
รู้สึกแม่งแหม่งแม่งว่ะเหมือนว่าโดนตีนยังไงไม่รู้
ไอสัตว์พูดถึงวันอังคารที่แล้วไอ้เหี้ย
อืมเป็นไงเพื่อน
ที่กูไปสยามมา
ว่า ไปทำเหี้ยเหรอ
เดินผ่านหญิงครับ
อ่า
ผู้หญิงหันมามองไอ้สัตว์แบบ ทำตาแบบเหมือนจิกกับแบบใช่เหรอเงี้ย
ทำไม ดูมุกติดแบบว่า
ไม่ใช่ไอ้สัตว์มึงเหยียบตีนเขา
เอ้าไอ้สัส ขอโทษไหม อืม ล็อกกี้แป๊บหนึ่งอ่ะเพื่อน ทัวร์ทัวร์ทัวร์ ทัวร์ map ให้เขาเห็น ว่า
มันมืด
map มันเป็น map ไอ้สัตว์โปรโมเซิร์ฟอะเพื่อน
มืดนะ
อืมมืด
ไม่รอตอนเช้า
ก็เปิด night vision แม่งมองเห็นเหมือนกัน กูเก็บรอเช้าไง เวลาถ่ายมันน้อย มึงเข้าใจไหม เนี่ยกูก็เปิดทีวีเสียงทีวีก็เข้า เนี่ยเอ้ยล็อกกี้แม่งสว่างโล่ไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ยครับล็อกกี้ก็เป็นล็อกกี้อะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
ก็พูดไป
เออล็อกกี้ก็เป็นล็อกกี้
พี่เออ
คิววิวคิววิวนี่ก็มีเพิ่มเติมมือตึก เขาได้กล่าวไว้อะ
อืม
เพิ่ม
เอาเหมือนเดิมเพิ่มเติมไข่เจียวไว้อะ
เออประมาณนั้นนะอันนี้คิววิวเหมือนเดิมเพิ่มเติมตึก ล็อกกี้เหรอก็มีควยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แค่คือแมป
ทุกอย่างก็เหมือนเดิม
ใช่ ต่อหยาบๆเออไงกัน
หำก็เล็กเหมือนเดิมไม่เอา
อืมเอ้ยใหญ่ขึ้นดิ <laughs> แต่
มาเร็ว
เนี่ย
เร็ว
อ่าไปฟอตตี้อะ คิวล็อกกี้ก็มีล็อกกี้อะ
อยากเจ็บอยากเจ็บ
แล้วทำไมอะ ฟอตตี้ให้จำไม่ผิดมีอะไรเพิ่มมาวะ
พอตตี้อะนะ
เพิ่ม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 คือ สุดแบบ
อ๋อ ถ้าเป็นเซิร์ฟนี้ก็มีกูเพิ่มขึ้นมาเพราะเซิร์ฟอื่นกูไม่เล่น
อ้าวไอ้สัตว์
มีกูเพิ่มมาไป
มีมึงเพิ่มมาเฉยฮะ
เออมีกูเพิ่มมา
เพิ่มมาทำไมวะ
เซิร์ฟอื่นไม่มีแล้วไอ้กูอะแต่เซิร์ฟนี้มี
ทำไมวะ ไม่เล่นใช่ไหม
เซิร์ฟเนี้ยมีกูแต่เซิร์ฟอื่นไม่มี
ทำไมวะ
ก็กูไปเล่นเนี่ย กูเล่นเซิร์ฟนี้
อ๋อ อ๋อ
มึงเมาปะเนี่ย
เมา เมาอะไรวะ
มึงเมาอากาศปะเนี่ย
เฮ้ยโคโลมีคนวะ มันอยู่ไหนวะ
มันไปฟาร์มบอสเลยยุ่งกับเขาเลย
บอสบอสดอกเบี้ยอะไรไหมไม่ดรอป
เขายังไม่เปลี่ยนไง
ใช่ไงแล้วใครแม่งไป ใครแม่งว่างไปดรอปไปฟาร์มอ่ะ มันฟาร์มเบิร์นของเล่นเหรอเหี้ย แพทใหม่นี่มีอะไรเพิ่มเติมมั่งพอรู้ไหมเพื่อน
patch ใหม่อะนะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็น patch ใหม่ก็น่าจะเร็วอ่ะมันจะดีอ่ะมันจะ iPad อ่ะเข้าใจไหม
อืม
มันจะใช้ดีกว่า iPad อันรุ่นเก่าอ่ะ
อ๋อ มึงพูดแบบนี้มึงอย่าพูดมึงอย่าพูดเลยดีกว่าเพื่อน
เข้าใจ
มึงเชื่อกูไหมเพื่อน เมื่อวานมันเจอผีวะ เพื่อน เมื่อวานไปบ้านร้างเว้ย
เออ ไปไหมวะ
ไปหาผี ไว้กูเจอผีไหม
ฮะ
เชื่อไหมกูเจอผี
ผีอะไรวะ
ผีเสื้อ
สัตว์บินว่อนเลยปะล่ะ
<laughs> ใช่ เพื่อน
ว่า
เชื่อไหมเว้ย
แบบมีชวนคุยเรื่องเหี้ยเนี่ยมึงยิงแล้วเนี่ย
กู ฮะแป๊บนึงเลย คุยแป๊บนึงเลย แป๊บนึงนะเพื่อน
ว่า
เออกูพูดเรื่องเหี้ยแล้วลืม
มึงพูดเรื่องเหี้ยอะไร
นั่นมาสิกูพูดเรื่องเหี้ยแล้ว ฮะเพื่อน กูจะพูดเรื่องเหี้ยอะไรดิ
เออ ไอ้สัตว์จะปาระเบิดทำเหี้ยอะไร
ฮะ
ครับพันก่อนครับเหี้ยก่อนเหี้ย โดของไอ้บอยโอ้ยระเบิดด้วยเย่
ไอ้สัตว์กูว่าปลาเลย
กะเอากูตายเลยไหม
ฮะ
กะเอากูตายเลยไหมเนี่ย
อ๋อเอ้ยเหลือปืนไว้หน่อยดิกูเหยียบซื้อ
อยากได้ก็เข้ามาเอาดิ
เอ้ยกูเหยียบซื้อจริงๆไอ้เหี้ย
เข้ามาเอาดิ
โอ้เออเดี๋ยวเข้าไปเอาเนี่ย
ได้ได้ได้
มึง
รออยู่
อ๋อเนี่ยกูมาพร้อมของผู้กะผู้ใจกูเลยเว้ย
ไง
เพื่ออะไร
อะไรวะ
ไฟฉาย
ไม่ใช่
เอาไปส่องหน้ามึงอะ เนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรมาเลยกูเหยียบจับของเนี่ย ไอ้เหี้ยยาแม่งก็แพงชิบหายมัน$1แพงชิบหายเลยเชื่อกูไหม เนี่ยกูไม่มีตังค์ซื้อเลย
ฮะ
ยังไม่มีตังค์ซื้อยาเพื่อน ขอมึงซื้อให้กูหน่อยดิ
อะไรนะมึงจะซื้อปลา
ป่าพ่อไม่มีตังค์ซื้อยา เนี่ยมึงดูตัวกูมีเหี้ย มึงกูเดินเข้าไปเนี่ยมึงเอามือต่อยกูกูก็ตายเนี่ย
เออกูจะเอา มาเชเต้
เนี่ยเชื่อกูไหม
ฟาดกระบาล
เนี่ยมึงมาดวลกับกูมา
โดนละ
เนี่ยไฟฉายอะมาเซเต้อะ ไอสัตว์มึงไอสัตว์เอ้ยกูมีแค่ไฟฉายฮะ มึงใจ
ปล่อยไม่เลือดไหลตายเว้ย
ใจเย็นเพื่อน แป๊บหนึ่งนะเพื่อน เพื่อนกูไม่มีปืนจริงๆนะเนี่ย
เข้ามาดีรออยู่
โอ้ มึงเพื่อนกูไหม
รอให้ปืนอยู่เนี่ย
ให้ปืนให้ลูกฮะ
ให้ลูกปืนก่อนไงแล้วให้ปืนที่หลัง
อืม เนี่ยกูไม่มีเหี้ยมาเลย สงสารกูหน่อยดิ
นั่นแหละ
สงสารกูหน่อย
อ่า
เออแป๊บนึงแป๊บนึงดิใจเย็น
เอาสิ รอฉันรอเธออยู่
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เนี่ยมีปืนเลย เชื่อกูไหม ไอ้สัส
อะไร ไอ้
มีปืน
เหี้ยปาระเบิดไอ้เหี้ยอมไอ้สัส
ไม่มีปืน
กูสู้นะเว้ย
เดี๋ยว มึงปาแบบนี้ปาให้กูตายกว่าไหม ตำหนึ่งเพื่อนใจเย็น กูไม่มีปืน
ซื้อปืนมายิงกูดิอย่าปาระเบิด
ใจเย็นดิ ใจเย็นกูแรกกูแรก
ฮะ
เออกูพร้อมแล้ว กูพร้อมแล้วเพื่อนมาดิ